สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาเห็นเตานะครับ เตาดินปั้นนะครับเด้อผมกับบ่เคยเห็นหรอกครับ ผมก็เลยมาถ่ายทำนะครับ ขอเชิญพบกับคุณปทุมนะครับ ครับ สวัสดีโซเชียลเลยครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองนะครับ
ปทุมพรอันสนันนะคะ เป็นประธานศูนย์เรียนรู้โรงเรียนศาสตร์พระราชาบ้านสุขสบายนะคะตำบลโพนสูงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ครับพาผมไปดูเตาได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ด้านหน้าเตานะครับ เชิญไป อธิบายผมฟังเนี่ยครับ ว่า อันได้แนวคิดนี่มาจากไสครับผม
อ๋อ ตรงนี้นี่จะเป็นอาจารย์ค่ะ อาจารย์ครูกุ้งกอแก้ววชิรมนค่ะ
ครับผม
ค่ะ เป็นประธานสถานเพียงเกษตรอินทรีย์วิถีไทย
ครับ
อาจารย์จะเป็นคนมาสอนค่ะ
ครับ
ตัวเนี้ย
เราหู้ใดเป็นจังไดเนาะครับ อธิบายผมเบิ่งแต่ละหู้เลยครับนี่
ตัวนี้เนี่ยก็คือเฮาปั่นกันเนาะค่ะเฮาปั่นกันเฮาก็จะมีการวางแผ่นไม้ข้างบนข้างล่างนี่ก็จะเป็นล้อยางรถเฮานะคะยางรถยนต์เฮาเนาะ
ครับ อืม
เนี่ยยางรถยนต์จะเห็นอยู่
อืม
ตรงเนี้ยก็จะวางขึ้นมาแล้วก็เอาแผ่นไม้ค่ะวางแล้วก็
อืม
โอบด้วยดินค่ะเฮาก็จะปั้นด้วยดินแล้วก็ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นเตาที่สามารถอบได้ค่ะ
อืม
ตัวนี้จะสามารถอบคือจังอบคุกกี้อบผลไม้อบแห้งได้ตรงเนี้ยค่ะ
อืม อืม ทำพิซซ่าได้
ทำพิซซ่าอบพิซซ่าได้
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
ตัวเนี้ยโดยการที่เฮาน่ะก่อไฟในนี่ก่อนก่อไฟเพื่อให้เขาเกิดความร้อนล้อมรอบตรงนี้ของเขาเนี่ยจะใส่ขวดในการปั้น
อืม อืม อืม
ขวดตั้งขวดข้างในรุ่นขวด
ขวดกระจกบ่ครับขวดแก้วบ่
แม่นค่ะขวดแก้วขวดแก้วค่ะเขาจะมาตั้งขวดเลี่ยงกันเลยค่ะในโซนของการอบตรงเนี้ย
อืมอืม อืม
แล้วเขาก็จะเอาดินนะคะเอาดินที่เขาย่ำใส่กันกับฟาง
อืม
ย่ำกับใส่กันกับฟางให้เป็นเนื้อเดียวกันเขาก็จะเอาปั้นขึ้นรูปขึ้นมาโอบกับขวดแก้วที่ว่าล้อมอยู่เนี่ยค่ะ ทั้งหมด
ครับ
ค่ะ แล้วก็
เวลาก่อไฟนี่ก่อตรงไหนครับผม
ก่อไฟคือเขาก่อในนี่เลยค่ะ
อืม
ก่อเพื่อจะให้เกิดความร้อนของ ของดินข้างในของแก้วข้างใน
ข้างในนี่บ่เป็นหู้ทะลุกันแมันว่าเป็น
บอค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
อ๋อแสดงว่าอันนี้คือเตานึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
อันนั้นเตานึ่งค่ะ
อันนี้เตาต้ม
ค่ะ ต้มสามารถต้มน้ำร้อนได้ค่ะข้าวตัวนี้เขาก็จะเอาฟืนยัดเขาเนี่ยเลยค่ะ แล้วก็อาจจะตั้งกาน้ำร้อนข้างบนได้ค่ะ
อ๋อ เออเอา
แต่เขาก็จะมีรูสำหรับออกอยู่ข้างหลัง ความร้อนก็จะออกข้างหลัง
ครับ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 เอา
ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะปิดค่ะอบแล้วเขาก็ใส่ แผ่นใส่แผ่นอาจจะเป็นแผ่นอิฐบล็อกหรือแผ่นอิฐดินของเฮาค่ะ มาปิด ซึ่งเฮามีแผ่นอิฐดินอยู่แล้วที่เฮา ทำบล็อกดินเองค่ะเฮาก็จะเอามาปิดไว้
เอาพ่อหนุนพ่อใหญ่หนวดงอกที่สาธิตนะครับเด้อ อันนี้คือเตาที่หนึ่ง คือเตาต้มก็ได้ ทอดก็ได้นะครับ ใส่พื้นหู้ตรงนี้ รูข้างในนี้จะไม่ทะลุกันนะครับ
บ่ทะลุกัน
ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของอบนะครับ
ค่ะ
เป็นอบไก่อบอะไรได้นะครับ ส่วนนี้คือส่วนของ
เขาเรียกว่า
จุดไฟนะครับ
จุดไฟอันนี้จะเป็นแบบดูดประเภทดูดเขาจะดูดความร้อน แต่เฮาจุดอยู่ข้างนอกตรงเนี้ย
จุดตรงนี้
จุดแล้วเขาจะดูดเปลวไฟเข้าไปเองอัตโนมัติค่ะ แล้วเขาก็สามารถ
คือระบบความร้อนนี่สิดูดลมคือออกมาจากที่สูงตรงนี้
แม่นค่ะ
หม้อนี่เขาข้างตรงนี้บ่ครับหรือข้างข้างใต้
หม้อนี่ก็ไอตัวนี้เขาอาจสิหนึ่งเขาเนาะเอาคือว่าเขาก็ใส่หม้อหนึ่งใส่หวดหนึ่งเขาหนึ่งเขาหนึ่งหยังเฮ็ดกับเขาวผัดทอดได้ทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อ อ๋อตัวนี้นึ่งข้าวตัวนี้เป็นปล่องลมใช่ไหมครับ
ต้มได้ทุกอย่างค่ะตัวนี้ ตั้งกาน้ำร้อนได้ไปในตัวพร้อมกันกับหนึ่งเขา
อ๋อ โอ้สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
มากินกาแฟได้เลย <laughs> ตัวนี้ตอนเช้า
คือเราจะจุดไฟด้านล่างนะครับพอจุดไฟตรงนี้นะครับ
เขาจะดูดเปลวไฟเข้าไปเองอัตโนมัติ
ไอ เปลวไฟจะดูดเข้ามาแล้วก็นึ่งข้าวหุงข้าวนะครับข้างบนก็จะใช้กานะครับ
กาน้ำร้อน
กาน้ำร้อนตั้งเลยนะครับ
ค่ะ
คือทำกับข้าวสองครั้งสองอย่างในเตาเดียวกันนะครับ
ค่ะ ได้กินกาแฟด้วย
นี่คือ นี่คือนวัตกรรมนะครับ innovative นะครับ จะว่าอนาคตก็ได้นะครับเพราะว่าต่อไปคนที่ ทรัพยากรเราพลังงานเรามีน้อยเราก็ต้องใช้อย่างนี้นะครับเป็น
เด็กรุ่นใหม่เขาจะได้เรียนรู้วิถีเดิมๆดั้งเดิม
innovative for the future นะครับ โอเคนะครับสำหรับตอน ปั้นเตาต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ